ครับกล่องนี้ก็สวยนะครับเป็นพลอยมรกต สี ตองอ่อน สีเขียวตองอ่อนนะครับ ทำแหวนนี่สวยครับทำต่างหูทำจี้ ทำข้อมือสร้อยข้อมือนะครับ สีตองอ่อนหรือว่าสีก้านมะลิ นะครับเป็นพลอยมรกต ตอนนี้ตลาดจริงๆแล้วพลอยมรกตก็มีน้อยครับเพราะว่าเขาไปเผาเป็นพลอยเหลืองกันหมด ครับท่านจะหาพลอยมรกตก็ เราก็เปิดกุให้ดูนะครับเป็นพลอยมรกตต่างๆ นะครับเป็นพลอยมรกตรูปร่างต่างๆเป็นพลอยเก่า โทร สั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ รับรองมีให้เลือกมากมายนะครับหลายหลายหลายเม็ดนะครับเยอะมีให้เลือกเยอะ